ในคลิปนี้ ขอนำเสนอ มันสำปะหลังเชื่อมหรือมัน วัตถุดิบหลักก็เช่นเคยก็คือมันนะคะ น้ำตาล กะทิ แล้วก็เกลือ เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรา จะมีวิธีการเชื่อมอย่างไร ให้สวยใสน่ารับทานนะคะ เพื่อที่จะนำมันเนี่ยไปเชื่อม นะคะ เราจะต้องปอกเปลือกออกก่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอก นะคะ ให้ดูกันว่าวิธีการนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้เลยค่ะ นะคะ กรีด นะคะ นะคะ แล้วก็แกะเปลือก เราจะลอกจนเสร็จนะคะ เอาไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการ นะคะ เพื่อนๆคะ มันนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะใช้น้ำตาลเพียง สามร้อยกรัม นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำ นะคะ ให้ท่วมมัน เพื่อนๆคะ นี่ต้มมาได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ จะเห็นว่าเนื้อมันน้ำตาลเริ่มซึมเข้าแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนแห้งเหนียวดี นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะเพื่อน เพราะว่า มันห้านาทีสุกเร็วจริงนะคะ แต่กว่าจะแตกแล้วก็น้ำตาลซึมไปในเนื้อเนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าเสร็จแล้วสวยขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนน้ำงวดนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่ เราเชื่อม นะคะ ด้วยวิธีการต้มไปเลยนะคะ พอน้ำแห้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสวยไหม พอน้ำกะทิเดือด ก็ใช้ได้เลยนะคะเพื่อน เพื่อนคะ มันเชื่อมเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เพื่อนๆคะ ชมคลิปนี้แล้ว มันเชื่อมสำปะหลัง แบบโบราณของเรา นะคะ ทำง่ายๆนะคะ โดยการที่ เราใช้วิธีการ ต้มพร้อมน้ำตาลไปเลยนะคะ แต่ใช้เวลานิดหนึ่ง เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบ กดแชร์ไว้นะคะ พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบ ในคลิปใหม่ๆของเราอีก สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ